ขบวนขันหมากมหาเศรษฐีของครอบครัวเจ้าบ่าวจะถูกตั้งขบวนขันหมากณพิกัดใดก็ตามที่ครอบครัวเห็นว่าเหมาะสมนะคะ เครื่องของขันหมากที่นำมาบ้านเจ้าบ่าวจะเป็นผู้พิจารณาว่าสิ่งใดเหมาะสมจำนวนมากเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับฐานะ หรือความต้องการของครอบครัวทั้งสองฝ่ายที่พูดคุยกัน ส่วนใหญ่แล้วการจัดเครื่องขันหมากเป็นหน้าที่ของฝ่ายชาย คือครอบครัวเจ้าบ่าวเป็นผู้ที่จัดการมาให้งดงามถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณี ประกอบไปด้วยขันหมากเอกและขันหมากโท ขันหมากเอกนั้นประกอบไปด้วยไม้มงคลใบเงินทองนาคหมากพลูถั่วงานะคะสำหรับการประกอบพิธีการนอกจากนั้นจะกลายเป็นขันหมากโท ซึ่งจะแวดล้อมไปด้วยต้นกล้วยต้นอ้อย ขนมเก้ามงคล ทองหยิบทองหยอดฝอยทองเม็ดขนุนจ่ามงกุฎเสน่ห์จันทร์ทองเอก ขนมชั้นอาลัวใด ๆ ก็ตาม ถ้วยฟูใด ๆ ก็ตามที่เราจัดสรรมาให้ครบ9มงคลพิธี จากนั้นก็จะมีขนมอื่น ๆ ประกอบไปด้วยเปี๊ยะใหญ่โกปลาจันอับนะคะ มีผลไม้ มะพร้าว กล้วยส้มนะคะ และบางบ้านอาจจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมมากมายล้นเหลือก็สุดแล้วแต่ความสะดวกใจตามแต่ละพื้นที่ที่แตกต่างกันไป ขบวนขันหมากของครอบครัวเจ้าบ่าวเรายังไม่ได้กำหนดว่ามีจำนวนมากน้อยเท่าไหร่อย่างที่เรียนนะคะ ตามกำลังของครอบครัว และตามความเหมาะสมสำหรับการจัดงานในแต่ละพื้นที่อีกด้วยล่ะค่ะ รวมไปจนถึงประเพณีไทย 77 จังหวัด แต่ละจังหวัดก็ไม่เหมือนกัน การจัดเครื่องขันหมากจึงสุดแล้วแต่ทั้งสองครอบครัวคุยกันค่ะ ในการจัดตั้งขบวนขันหมากนั้นนะคะ จะประกอบไปด้วยเจ้าบ่าวนะคะ คุณพ่อคุณแม่เจ้าบ่าวเฒ่าแก่ฝ่ายชายนะคะ ท่านก็จะยืนขนาบข้างเจ้าบ่าว ต้นกล้วยต้นอ้อยก็จะได้ยืนนะคะ ขนาบข้างทั้งสองฝั่ง จากนั้นจะเป็นชุดขันหมากเอกอยู่ด้านหลัง จากนั้นจะเป็นการเรียงขนม คาวหวานผลไม้นะคะ เพราะบางงานจะมีเครื่องคาวมาก่อนขนมนะคะ เหมือนกับการรับประทานอาหารที่ประกอบไปด้วยเครื่องคาว เครื่องหวานและตบท้ายด้วยผลไม้ค่ะ ไม่ว่าจะจำนวนมากน้อยแค่ไหนก็สุดแล้วแต่ครอบครัว เมื่อทั้งสองฝ่ายนะคะ ทางครอบครัวเจ้าสาวมีการเตรียมเชิญขันหมากเข้าบ้านเรียบร้อยแล้ว ครอบครัวเจ้าบ่าวก็จะตั้งขบวนขันหมากดังที่กล่าวเอาไว้ จากนั้นครอบครัวเจ้าบ่าวนะคะ ก่อนที่จะเริ่มโห่ท่านก่อนที่จะเริ่มเคลื่อนขบวน ท่านก็จะเริ่มโห่สามโห่เป็นการเบิกฤกษ์เบิกชัย ย้อมใจคนในครอบครัวก่อน เมื่อโห่สามโห่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงเคลื่อนตัวออกจากจุดที่ตั้งขบวนขันหมาก เพื่อมุ่งหน้าไปสู่เรือนของเจ้าสาว จากนั้นจึงจะได้ไปเชิญรับการเชิญขันหมากเข้าบ้านอย่างสง่างาม สมเกียรติสมศักดิ์ศรีของครอบครัวค่ะ